สวัสดีครับ วันนี้เรามาต่อนะครับ ดูอัปเดตการทำมะม่วงแฟนซีนะในหนึ่งต้นมีหลายๆสายพันธุ์ นะครับ จากวันนั้นที่เราทำกันมาได้ไปครบเดือนเป็นเดือน2เดือนแล้วนะครับ อันนี้ก็ติดเรียบร้อยนะครับเจริญเติบโตนะครับ อันนี้เป็นพระ R2E2 นะครับเนี่ย อันนี้เป็นมะม่วงมันนะครับหนองแซงนะครับ อันนี้เป็นโชคอนันต์นะครับ อันนี้น้ำดอกไม้ อันนี้ ขอโทษนะครับ อันนี้เป็นอกล่องนะครับ อันนี้ยังติดแล้วครับเลยยังไม่ได้เอาถุงออกนะ อันนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ติดแล้วนะครับ นี่ก็ติดจนเติบโตเรียบร้อยนะครับ อันนี้น้ำดอกไม้นะครับ นะดูใบก็รู้นะครับ อันนี้เนื่องจากว่าตายแล้วเราก็เลยซ่อมแซมใหม่นะครับ อันนี้ก็ติดแล้วอันนี้ก็ติดแล้วนะครับ นี่ก็ติดแล้ว อันนี้เป็นเขียวเสวยนะครับนี่ ลองดูนะครับนี่มีหลากหลายสายพันธุ์เลยนะ ในหนึ่งยอดคือ 1,000 นะครับ1สายพันธุ์ นะยิ่งเรามีกิ่งเยอะเราก็สามารถที่จะทำได้นะครับ อันนี้ก็ ในหนึ่งต้นเราก็สามารถมีมะม่วงไว้รับประทานได้หลากหลายสายพันธุ์นะครับ ขอบคุณครับ